มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เนยซึ้งใจ เก่งลายพรางรับเป็นพ่อบุญธรรมให้ลูกในท้องค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็มีความหวังดีแล้วก็มีมิตรภาพแบบพี่แบบน้อง มอบให้กันเช่นเคยนะคะสำหรับเก่งลายพรางแล้วก็เนยสายธารอดีตคู่รักคนดังโซเชียลค่ะ ล่าสุดนะคะ 30 มิถุนายน 64 เนยเองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook สายธารหวังประเสริฐ ระบุว่าขอบคุณในความหวังดีของเก่งลายพราง ที่มาขอเป็นพ่อบุญธรรมให้กับลูกสาวในท้อง เหตุผลแค่ถ้าเด็กมีพ่อหลายคน ลูกจะได้อบอุ่น จากวันแรกที่เจอจนวันนี้เก่งลายพรางคือคนเดิมที่ตนรัก และขอขอบคุณจอยแฟนใหม่ของเก่งลายพรางที่เข้าใจค่ะ หลังจากที่หลายคนได้เห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะ ต่างก็เข้ามาแสดงความยินดี แต่บางส่วนก็ตั้งคำถามว่าการที่เนยทำแบบนี้ เป็นการไม่ให้เกียรติสามีของตัวเอง และแฟนใหม่ของอีกฝ่ายหรือเปล่า ซึ่งเนยเองได้ชี้แจงนะคะว่า คนที่บอกว่าเนยไม่ให้เกียรติแฟนของเนยแล้วก็แฟนใหม่พี่เขา ก็คือพี่เก่งนะคะ ที่โพสต์หรือว่าลงรูปคู่พี่เก่ง และเนยก็บอกว่ารักก็คือรักแบบพี่น้องค่ะ เราทั้งหมดเข้าใจและรู้ว่าอะไรคืออะไร ไม่มีนอกไม่มีใน เราแค่ทำงานร่วมกัน เนยว่าคนที่เป็นแฟนคลับเนยกับพี่เก่งจริงๆจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้สาวเนยก็ได้โพสต์ภาพเงินก้อนโตที่บอกว่าวันนี้เนยเองได้แบ่งส่วนของน้องที่ลุงเก่งให้มาจากเมื่อวานนี้มาทำบุญ เพื่อเพิ่มอยากช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ลำบากเรื่องเงินตอนนี้นะคะ เนยจะถือว่าให้ลูกเนยแล้วก็ครอบครัวได้ทำบุญร่วมกัน เผื่อใครที่ไม่เห็นโพสต์ของเนยเมื่อวานนี้ วันนี้เนยจะมาลงเพิ่มอีกนะคะ เก่งลายพรางมอบให้กับลูกของตนเป็นของขวัญ ซึ่งตนเองได้แบ่งเงินไปทำบุญค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ